มันเริ่มอย่างไรครับวัดพระบาทร้องอ้อตุ้งอ้อเนี่ยครับ
ตอนนั้นตอนต้องอ้อนี่กับไปหูกับมันเปิ้นก็ว่าลูกบ้านต้องอ้อแม่อยากที่เปิ้นไป
อืม
พวกเปิ้นถามอะครูบาศรีวิจัยถามเนาะ
อืม
ลูกอัน
แต่มันก็บ่บ้านนอกบ้านนายอยู่หรอเนาะ
เออ พวกท่านเขาลูกไหนแม่อยากเปิ้นถามว่าอีมาทำบุญอ่ะ
อืม
ลูกอัน บ้านต้องอ้อแม่อยากอ๋อบ้านต้องอ้อก็มีของดีอยู่ทางทิศเหนือ ไปเที่ยวไปแสงดูเตอร์อีอ่ะ นี่ แล้วก็เจ้าบ้านก็ไปอัน ไปเที่ยวกันนี่นะได้ยินพ่ออู้นะ
ศรัทธานั่งเราปากันไปอะกะ
เอออัน เอากันไปเที่ยวแล้วก็ไปแปะมันเป็นใบหญ้า ใบอะไรเงี้ยหญ้าปกคลุมเหียอ่ะ
นี่ก้าป่าไม้แพงอย่างหูสะป่าไอ้น้องปนอูน่ะ
อืมเป็นป่าเป็นเนี่ย แล้วก็
มันเป็นอ่างไว้ให้เนาะ
อืม
น้ำนี้งั้นเนี่ยเป็นโม่ว่าจะบอกว่าอย่างนี้
เป็นโม่งนี่อ่ะ แล้วก็มีอันนั่นกะใบหญ้าใบหญ้าอย่างโตกไว้อ่ะ แล้วเปิ้นไปเจออ่ะเจอแล้วเปิ้นก็เอาอันข้าวเม่นส้มปล่อยไป อันแคทอะไปอันนี้เปิ้นอะ ไปโฮดเปิ้นอะ
เมื่อก่อนเธอก็ดึงวิเศษของมัน
แล้วก็ฝนก็ตกแม่อยากข้ามแม่บะมีอันอย่างกับฝนก็ตกแม่อีหละ
ครับ แล้ววิเศษอย่างไรครับ
ก็พิเศษกันเนาะแต่แบบเพณีเฮาอ่ะเนาะถ้าฝนแห้งแล้งอย่างนี้นะถ้าเวลาแห้งแปดข้ามก็กัดไปอันจะสลงก็ใส่บาตรไม่ตอนเช้าอ่ะ
อืม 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 อืม
ครับ
ประตู วิหารยังตู้ลุงจ๋อย นั่นก่อนมาปิดตู้หลวงวัดกันดารามนะ
อืม ครับ
แล้วก็นิมนต์ไปเพราะเป็นวัดเดียวกันแล้วเนาะเป็นหมู่เดียวกันลูก
อืม อืม
ไปกับไปอ่ะพระน้อยมีกับป้ากันไปไม่เจ้าน่ะเตียว
อืม
เนี่ยจ้ะ
รอดโต้งนี่ จำหงกับเตียวขึ้นโต้งมา
อืม
ครับ
ไปประเพณีเมื่อเช้าไปแต่ง
ก็ใส่บาตรใส่ยัง
อืม
ใส่บาตรใส่ยังตะกี้ข้าตาแล้วมีบอกควายอยู่แล้วแต่ก่อนนะ
อืม อืมอืม
ก็จีบอกควายว่องๆว่างๆเนี่ย
อืม
ใจของหน่วยกันยังไปอยู่บนอ่ออยู่
อืม
อ๋อ
จะไปใกล้กว่ากลัวก็จะเป็นนะแต่ก่อนสมัยก่อนไปตอบเลยเนาะจะไปกับเสียเวลาเลยตอบไปเห็นหน่อย
อืม
<laughs> ไป
อืม
จูพออันบอกไฟ
ธรรมดาในส่วนที่เป็นธาตุเป็นอย่างในความเชื่อบ้านเฮามันก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ความอะไรอย่าง
ก้นอู้
มี
ธาตุนี่เฮาก็บ่หา
ก้นหอน
อ๋อ
เขาหามาหอนก้นอู้นะนอบีกับอี
เออเพิ่นอู้เออเพิ่นหันว่าใดครับผม
ก้นว่าเอามันขาดมันออกอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าวันนี้เย็นสำคัญสำคัญนี่เนาะได้ยินว่าอู้เอี้ย
อืม
เฮาก็บ่ได้หา
อืม
เขาบอกหอนนะแล้วเป็นอู้นะ
อืม อืมอู้ว่า
ว่าสำคัญหันท่าออกแล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ไม่จะออกแต่นะสำคัญสำคัญนะเนาะ
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้ แล้วถ้าจะมีกันเนาะ
อืม
อืม
อืมอืม
ที่จูปูเนี่ยอย่าง
แต่เฮาก็บ่หาแน่
เข้าไปหอนอย่างเอามารุ่นมัน
อืม อืม
เปิ้นเคยหา
อืม อืมอืม
คนเฒ่ารุ่นก่อนแล้วมาจะหอน
อันนี้คือยายตอนเป็นเด็กๆเนาะ ยายไป
เออเด็กๆอยู่เรื่องอย่างอะ
เด็กๆคนเป็นตอนเด็กๆคนนี้
เออบางเงียนเหียอะไรเงี้ย
ครับผม
นี่หูอย่างเลย <laughs> น้อยไป 6-7-8 ปีแล้วกะเนี่ย
เฮาก็ฮู้กันแต่เอี้ย
เขาก็บอกว่าอันหมู่นั้นจะอย่างใดอย่างใดเนาะ
เนาะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะไปสืบต่อ
อืม
เนาะเราจะได้รู้กัน
อืม
นะครับผมขอบคุณยายครับขอบคุณมากเลยครับทั้งสอง
เออ
เจ้า
คน
แต่ป้าสมศรีนี่ถ้าอยู่ไปใหญ่ก็จะหูแน่นนะเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม